สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูแนวทางกันต่อครับทุกท่าน งวดส่งท้ายปีครับเหลืออีกไม่กี่วันเนาะงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์สามารถนะครับ อาจารย์จะมีแนวทางเด่นบนสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองมาให้ มีอยู่สองสูตรนะครับ สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสอง สูตรแรกของอาจารย์ทำได้ที่สามกับสี่สูตรที่สอง สี่กับหกคุณผู้ชม สาม สี่กับสี่ หกตัวที่ตรงกันก็คือสี่นะครับ มาลุ้นกันว่างวดใหม่นี้ ว่างวดนี้แนวทางของอาจารย์จะเข้าไหมเนาะเด่นบนครับสองสูตร สูตรหนึ่งกับสูตรสองครับ ถัดมาก็จะเป็นสูตรสามกับสูตรสี่คุณผู้ชมสูตรสามกับสูตรสี่ สูตรสาม สูตรของอาจารย์ทำได้ หนึ่ง สอง สี่นะครับหนึ่ง สอง สี่ สูตรสี่ทำได้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สูตรนี้ตรงกันที่สองกับสี่คุณผู้ชม สองกับสี่ อีกหนึ่งแนวทางคุณผู้ชมครับใครชอบแนวทางของอาจารย์สามารถก็มารับไป เป็นข้อมูลเด่นบนนะครับสูตรก็ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางสิบบนใบนี้จะมีอยู่สองสูตรนะครับมีสูตรสองกับสูตรห้าคุณผู้ชม สูตรสองกับสูตรห้า ตัวเลขที่อาจารย์ทำได้นะครับก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้มีสอง สี่ ห้า หก เก้า สอง สี่ ห้า หก เก้า ตามนี้ครับอาจารย์บอกว่าดับชนเด่นจับเด่นไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับใบนี้สิบบน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของ Audio วี ไอ พี เป็นข้อมูลวิ่งสิบหน่วยบนนะครับวิ่งสิบหน่วยบนและล่าง ขออภัยผมพูดไม่หมด วิ่งสิบหน่วยบนและล่างเลขเด่นที่อาจารย์ให้มาคือหกกับเก้า หกกับเก้าอาจารย์บอกด้วยตรงท้ายนะครับบอกว่ามาทั้งบนและล่างล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์ว่างั้นคุณผู้ชม ตามนี้ครับใครรอแนวทางของออเดียก็มารับไป ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้แอดอาร์ตคุณผู้ชมมาครบสามตัวบนแถมล่าง มาครบสามตัวบนแถมล่าง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ทำได้จะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชม มีสอง ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด ตามนี้ครับแนวทางของ @art ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ มาครบสามตัวบนแถมล่าง ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์เพชรไพลินใบนี้จะเป็นข้อมูลเด่นบนนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเลขเด่นของอาจารย์มีแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์ แปดตัวสีแดงศูนย์ตัวสีน้ำเงินคุณผู้ชม คู่เงินของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างนะครับมีสาม แปด สี่ แปด ห้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ตามนี้ครับงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่แนวทางของอาจารย์เพชรไพลินคุณผู้ชม ถัดมาครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์ใบนี้จะเป็นแนวทางสิบบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม อาจารย์ให้ห้ามาตัวเดียวครับห้ามาตัวเดียว อีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์คุณผู้ชมมาแรงเต็มพิกัดสิบบน อีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์เพชรไพลิน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเฟกนะครับ ทั้งสองใบจะเป็นข้อมูลหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูแนวทางของอาจารย์การสูตรหลักสิบของอาจารย์ได้สอง สาม ห้า แปดนะครับสอง สาม ห้า แปด หลักหน่วยของอาจารย์มีหนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ตามนี้ครับแนวทางของแอดเฟก ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ อาจารย์ตีเล็กครับสองตัวบน สูตรของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างนะครับเด่นบนได้สอง สามแล้วก็หลักหน่วยมีหก ห้า เจ็ด แปดครับจับเข้าคู่กันแล้ว ก็ได้ตามที่เห็นมีสอง หก สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ตีเล็ก ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาสูตรหวยขั้นเทพนะครับของอาจารย์เทพบันลือ เด่นสิบหน่วยบนคุณผู้ชมอาจารย์ให้ห้ามาตัวเดียวนะครับ ห้ามาตัวเดียว เลขชุดของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างถัดลงมาครับ ใครรอแนวทางของอาจารย์เทพบันลือก็มารับไปเด่นสิบหน่วยบน ถัดมาจะเป็นข้อมูลสิบล่างครับสิบล่างเลขเด่นของอาจารย์ทำได้ก็หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ตามนี้ครับข้อมูลสิบล่าง ใบนี้จะเป็นอาจจะเป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์นะครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์เทพบันลือ แนวทางของอาจารย์เข้ามาสองงวดแล้วนะครับเด่นล่างของอาจารย์เนาะ งวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับคือใบนี้ เลขเด่นของอาจารย์ก็มีหนึ่ง ห้า เจ็ด แปดครับหนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เลขชุดก็อยู่ด้านล่างถัดลงมาคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์พร้อมกับงวดที่ผ่านมา ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแคปหน้าจอใบนี้ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมก็ได้ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปดเลขชุดก็ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หก ห้า แล้วก็ เก้า ห้า คุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์เทพบันลือขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มคนเชียงใหม่นะครับคำนวณสูตรใหม่ เลขชุดของอาจารย์ก็มีห้ากับเจ็ดนะครับคุณผู้ชมใบนี้ห้ากับเจ็ด ตามนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของ เด่นล่างเจ้าสัวนะครับเด่นล่างเจ้าสัว แนวทางของอาจารย์เข้ามาแล้ว สามสี่ งวดนะครับงวดล่าสุดของอาจารย์เข้าสามครับก็คือใบนี้คุณผู้ชมชอบดูสถิติก็ไล่เรียงกันอย่างนี้นะครับ งวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาแล้วคือใบนี้เลย สามสิบธันวาคมหกสี่ เลขเด่นของอาจารย์ก็สี่ ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า ตามนี้ครับเด่นล่างเจ้าสัวใครรอแนวทางของอาจารย์ก็มารับไป ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอเอกสิทธิ์ ช่วยผมหาค่า x ด้วยนะ ใครรอแนวทางของอาจารย์ชุดนี้มารับไปนะครับสามสิบธันวาหกสี่หลักสิบล่างมีแปดมีเก้าแปดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเก้าแปดหนึ่ง ตามนี้ครับช่วยผมหาค่า x มาต่อกันที่แนวทางของแอสตางนะครับ ฟันล่างครับ สามสิบ สิบสอง หกสี่ส่งท้ายปีเก่า ชุดที่อาจารย์บอกว่าจัดหนักๆก็คือชุดนี้นะครับคุณผู้ชม มีสาม ห้า ห้า สามแล้วก็ห้า สี่ ตัวรองของอาจารย์ครับอยู่ในส่วนตรงนี้ มีสี่ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ดแล้วก็เจ็ด ห้า ตามนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางของแอสตาง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของเชฟชินนะครับเชฟชินสามตัวตรงของเชฟชิน ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับรวมทั้งหมดก็หกชุดคุณผู้ชมหกชุด สรุปผลการวิเคราะห์จากสิบเก้าสูตรไม่มีสูตรใดผิด แนวทางของอาจารย์ที่สรุปมาได้หกชุดก็มีสี่ศูนย์สอง สี่แปดสอง สี่เก้าสอง ห้าศูนย์สอง ห้าแปดสอง แล้วก็ห้าเก้าสอง วันที่อยู่ตรงนี้ครับสามสิบธคหกสี่ ใครชอบเชฟชินก็มารับแนวทางของอาจารย์ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ ด้านล่างก็จะมีเลขชุดสองตัวอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ขวามือล่างเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของเชฟชิน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์ใบนี้จะเป็นสรุปสองตัวล่างนะครับสรุปสองตัวล่าง อาจารย์สรุปมาให้สองหางครับคุณผู้ชมสามเก้ากับสามแปดไปกลับ สามเก้ากับสามแปด ตามนี้ครับสรุปล่างของอาจารย์ ใบนี้จะเป็นสรุปสองตัวบนคุณผู้ชมสรุปสองตัวบน ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็มารับไปนะครับ เอาล่างไปแล้วเอาสองตัวบนไปแล้วก็เอาข้อมูลสามตัวบนของอาจารย์ไปด้วย อาจารย์บอกว่าเน้นตรงๆนะครับด้านด้านล่างในวงเล็บเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของคัมภีร์เทวดานะครับคุณผู้ชมขออภัยครับเงินเทวดาเงินเทวดาเนาะผมก็ พูดผิดก็ต้องกราบขออภัยอาจารย์ด้วยนะครับ แนวทางของอาจารย์เข้ามาแล้ว สามสี่ งวดนะครับในข้อมูลนี้แต่ก่อนหน้านั้นของอาจารย์ก็เดินดีอยู่นะ ผมขอยก ยกตัวอย่างมาสักสี่งวดเนาะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีแปดสามตรงนี้ ไล่เรียงกันดูอย่างนี้นะครับ งวดใหม่คือใบนี้เลยสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่ง พอหรือยังครับ จัดไปคุณผู้ชมอาจารย์บอกว่าวิ่งบนสี่นะครับ ชุดเด่นของอาจารย์ก็มีเก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เก้าแล้วก็เก้า หนึ่ง ชุดสามตัวของอาจารย์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับมีสาม แปด สี่ สี่ หก หนึ่ง แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง อาจารย์บอกว่าวิ่งล่างห้าครับ ชุดเด่นของอาจารย์ก็มีหก ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า ชุดกันบนล่างครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก หนึ่ง หก เก้าแล้วก็เก้า เก้า ตามนี้ครับแนวทางของเงินเทวดา ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของพิชิตชัยนะครับใครชอบพิชิตชัยก็มารับไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ครับพิชิตชัย ใบนี้มหาทักษาครับมหาทักษาสามสิบทคหกสี่ตารางด้านบนไม่มีครับตรงกลางมีสาม สอง เก้าข้างล่างมีเจ็ด หนึ่งคุณผู้ชม ตามนี้ครับ ไม่น่ามาล่างนะครับเลขไม่มาล่างของอาจารย์เทพบันลืออีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์ใครรอเลขดับก็มารับไปครับอาจารย์บอกว่าศูนย์นะครับคุณผู้ชมศูนย์ไม่มาล่าง ดับล่างอาจารย์ให้ดับสี่นะครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์เทพบันลือดับล่างสี่ครับ อีกหนึ่งใบครับดับล่างศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สาม ตามนี้ครับแนวทางเลขดับของอาจารย์เทพบันลือ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์เวียงพิงนะครับใบนี้เป็นข้อมูลดับหน่วยล่างคุณผู้ชมดับหน่วยล่าง อาจารย์ให้ดับหนึ่งนะครับหนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ